สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้ค่ะหมู่ผาอยู่ป่าหน่อไม้ละพี่น้อง พอดีพาพี่น้องเนาะค่ะเนี่ยล่ะสิพาพี่น้องมาไอหาหน่อไม้นำกันอีกค่ะมื้อเนี่ยหาต่ออีกค่ะเพราะว่าไอ้มันยังเหลืออีกดงสองดงโอ้มื้อเช้านี้เพิ่น
ได้มากหลายครับ
ได้มาแตะหลายเพิ่นมาแตะยามใดเนาะเด้อเนาะแต่ว่าเพิ่นไปเอามุมใดมาเฮาก็บ่รู้ล่ะเฮาก็มาโซนของเฮาเนาะค่ะทั้งที่ป่าหน่อไม้ก็บ่หลายเด้พี่น้องไปไสก็พอจะรู้หมดอยู่ว่ามีอยู่ส่วนใดเนาะมาค่ะเฮาก็มานคือเก่านี่พี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นหน่อไม้บ่เนาะค่ะนี่เด้เกิดใหม่ๆเพิ่นตอนเนี่ยเถอะพุ่นน่ะโจโก้อยู่ค่ะเบิ่ง
นี่
น่ะเห็นบ่ค่ะ
งาม
เห็นบ่เถอะ
เห็นอยู่เถอะ
อยากให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆสิดอก น้องงามนี่เนาะ นี่แหละก่อไผ่ใหญ่เพิ่นจะมาออกน้องงาม เสียมก็บ่ได้เอามา ถ้าเสริมถือเสียมแน่ถือมีดเนี่ยมันบ่ค่อยเป็นนะคะก็เลยบ่เอามา แต่ส่วนหลายหน่อไม้ยามนี้มันบ่ค่อยได้ก้น หน่อยนักหน่อยหนาที่หลีจะมาพ้อก่อที่แบบหัวตะเกิดแบบนี้เนาะเถอะเนาะ แต่ส่วนหลายจะมาเอาแหนงเพิ่นนะ งามนี่ ขูดลงไปเท่าใดให้งาม ให้มักเอาหน่อไม้เลิกอยู่ นี่แค่เลย โอ้ย อย่างมันอ่อนอยู่เลยเนี่ย เพิ่นไปขี้นอกเก้านั่นแหล้วเนี่ย ก็สิได้เอาซะเนี่ย พูดนะเห็นไหม เพิ่นไปขี้นอกเก้าโอ้ย ส่วนนอกเก้ายังบ่ขึ้น เลยเนี่ย เอาออกมาเอามา งามอยู่ดอก ดูพี่น้อง
งาม
เสียดายนี่เนาะ
ไปครับ
ดูค่ะพุ่นน่ะ ทางเขาน้อยก็น้อยหน่อย
ไป
งามอยู่เด้อค่ะ คอยคิดไปทีละนอ งามงาม เห็นบ่เถอะ
เห็นอยู่เถอะ
นองามพี่น้อง ก่อไผ่งามก็ต้องออกนองาม ก่อไผ่งามก็ก่อไผ่งี้ไหม คันมันหยังก็เป็นบ้าวเนาะ ก่อไผ่เป็นบ้าวอยู่ ก่อไผ่เป็นบ้าวเป็นสาวอยู่ ยังไม่ได้แก่ แล้วพี่น้องมึงตะนอเพิ่นพุ่นน่ะ โอ้
ไหนๆอยู่ครับ
ปิดไปก่อน คือนี่บ่ออกป่ะเนี่ย คือสีนูนๆ โอ้ยเดี๋ยวนะ
ไหนปะ
พี่น้องตะละนอน่ะ ถึงค่ะ
เห็นปะ หน่องาม
งามงามพี่น้อง
ไปครับ นอนนี่ก็งามครับพี่น้อง เฮ้ยคนละนอฉันอีกตัวนี้นอนนี่ก็นอนงามเหมือนกัน
น้อง
ครับ นอนนี่งามครับพี่น้องโอ้ย
มีสองมือขอเลยเลยนะ
ไปครับเดี๋ยวผมเบิ่งคำนวณเนี่ย เริ่มละ ฝีมือนี่หว่า ไอ้เจ้าแม่นวะฟ้องพวกตัวนี่บอกไปหาน้ำใหม่ที่บ่เนี่ย
อย่าบอก
เอ๊บนั่น ได้ปะ
นี่
ไป หมุนก็หมุน
แต่แล้วมัน
จะนอนงามคน
งามพี่น้อง
ครับไปครับ นี่
มันเขียบมึงด้วยเหรอพี่น้องต่ำๆสดสิบุกไปได้ดินะคะ
ไปครับ
แดดนอนเลยเนี่ย
มาเถอะ งามเยอะจริงวะ
งามเยอะ งามเป็น นอเพิ่งเกิดเนาะ
นอนดูนอนงามพี่น้อง
นอมงาม กอไผ่งาม ค่ะ นะ
ไป เดี๋ยวนี้เขาใหม่ก่อนนี่
ดู
งามงาม
พี่น้องเบิ่งกัน เบิ่งค่ะนะ สี่ ห้านี่ก็งามอยู่นี่ ดูค่ะ หกนอไหน
เก่านอป่ะ
เด็กเก่านอ อันกรอบว่าเขาสันเพิ่นเสียวอ่างเขาบอกว่างันเนาะเพิ่นขี้ไปตาช้ำสันน้ำใหม่ได้ตั้งหลายค่ะมีแตะน้อยไง ไปดอนได้บุล่ะ
หวาน
รู้ดอกพี่น้องพุ่นนะ
เก่านอนครับ
ขอแลกแหกมานไปเลยค่ะ
พี่น้อง
พี่น้องมาไม่จิ๋วค่ะ
อ่อนครับ
มันอ่อนดีเนี่ยค่ะ จิ๋วๆน้อยๆเด้ จงไว้เพิ่นก็ให้ออกมาแบบนี้เด้อเนี่ยค่ะคันเป็นเพิ่นใหญ่นั่นเด้เห็นบ่ค่ะ เราจะเป็นแบบนี้ ค่ะนอนหนึ่ง น้ำมันจิ๋ว จิ๋วครับจิ๋วแน่ น้ำไม้ที่เพิ่นโอ้ย น้ำไม้ที่เพิ่นก่อนิดหน่อยจังซี่เนาะ เพิ่นหนีบกันหลายเนี่ย น่ากินค่ะ จีนอ แต่มีตากล้องอีกอันนึงนะเธอเนาะ ให้พี่น้องเบื้องหลังเธอเนาะ
นี่น้องงามอยู่ถึงนอนหนึ่ง
งามงาม ก่อนน้อยๆอยู่แต่ว่าน้องงามดิ ถ้าแม่นนี้อันเอียงกะ
ให้บอบเบี้ยวแล้ว
ตากล้องอีกผู้หนึ่ง
ให้บอบเบี้ยวไปทางหลัง
มาถ่ายทำเบื้องหลังให้พี่น้องเบื้อง พี่น้องสิแบบโอ้ป่านนี้เลยบอกเลย
อืม
ค่ะ
ครับ
นอน
บายครับพี่น้อง
มีปลาหน่อใหม่ที่พี่น้องเกิดสีเหลืองตายหมดแล้วเนาะ
แม่นเขาต้องหาก่อยี่เขียวครับไป
เด็ก ก่อนเขียวเนี่ยอยู่ดิ
ไปซะนะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย หมดปีกด้วยเนี่ยต้องระวัง นี่ค่ะ อีกนอน ข้างกันเลย ไปเลย
น้องนี่
นี่
ไปครับ
ตาเต้ากับมิ
น้องครับพี่น้องน้องนี่ งามดีเนาะ
เพิ่นอยากออกอยากออกเลยพี่น้อง เพิ่นเห็นบ่เหลือขออภัยเพิ่นออกซื่อๆ มื้อนี้ต้องใช้พลังหลายเนี่ย มีดบ่ค่อยเข้าหลาย
มีดไหม
นะคะสองงอ
ไปสองน้องครับ นี่พี่น้อง
อันนี้ก็ได้น้ำไม้จิ๋วหานอค่ะแต่นอสั่นดีอยู่ค่ะมื้อนี้ งามเนาะเธอเนาะ
แม่นไป
ไปพี่น้อง
น้อยเดียวเถอะ
เพราะก่อไผ่มันตายแล้วพี่น้อง คันไปถือก่อหมานบักค่ะก่อไผ่งามๆคือจังก่อแรกเฮามันก็สิได้หลายเร็วค่ะ
ไปครับนี่
สามแหน่งอยู่ค่ะหนึ่ง สอง แหน่งที่สามอยู่ไหนพุ่นน่ะเธอ
เขาได้บ่
ห่วงเขาทางใด
น้องเต็มมือ เออได้ละ
พอกันหมดเลยเนาะ
แค่นั้นสามแหนงให้งาม
เดี๋ยวพี่น้อง อ่อนดีดี
ไปครับนี่
นี่ป่ะ ออกมาจากน้ำไม้ขี้
ครับ
โอ้ยแต่ว่าเพิ่นอยากกันจังว่า
โอ้น้องงามอยู่
ไป
ไปครับ
เพิ่นดอกผู้ใด นี่น้องสิยังอ่อนดี
โอ้งามน้องสิ
ค่ะ
ไปครับ หมุนครับพี่น้อง
นอนหนึ่ง ขอน้อยๆค่ะ
ไป ครับนี่ทำไมเขา
ไหม
นอนไหนดิแท้นอนไหน
นี่ค่ะ
หมอบเต็มที่ครับ เทคน้อยแท้ สองนอ
นอเล็กนอน้อยเนาะ ผสมกันไปค่ะ มันก็พอดีแซ่บพอดีงามอยู่เนี่ย
ไป
เด้อ
สี่หน่อครับ
กำลังสวยกำลังสวย
นี่เกิดอยู่กำลังชุ่ม โอ้นี่หน่องามครับพี่น้องไปครับ
งามงาม
นี่พี่น้อง
มาพี่น้องโอ้เจอกอมันอีกแล้ว หลายค่ะกอนี่ อ๋อ
ถึงงามไหม
ดูงามไหมบ่
เออ
ว่าอยู่ มันมาเอียงก็สิมาแข่งกันดอก
หนึ่ง
หนึ่ง นี่เป็นหัวตะปงออกจากนี่ สอง มึงจะพี่น้องได้หลาย เห็นมดนี่นะตัวขาวเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปนี่นอหมด สาม
สี
สี่่
ห้า
ห้า โอ้ยติดกันอีก
หก
หก เดี๋ยวลองสั่นกัน โอ้ยนี่ล่ะ นี่ น้ำนะ ต่อลีลีมือห้องอยู่
เจ็ดแปด ไปแล้ว ดีดีครับ
ดี
เก้า หมดไป
เดี๋ยวนะค่ะ นอกำลังพอดี
อืม
น้อยแต่เล็กแต่สวยนะเนี่ย หน่อนางดินโอ้ได้
อื มไปครับ
ขาวจั่ว สวย
หนูมือเนียงนี่งาม
สวย
ไป ว้าวมาใหม่ครับ
เบิ่งดูพี่น้องยังบ่หมดเด้อค่ะอยู่สวนนอกอีกเนาะเธอเนาะ อย่าพาไปเอาอีกค่ะ ยังบ่หมดนี่ มันหมานทุกมือ ว่าจะเสริมบ้าง ไปสิมาและกะย่าเดี๋ยวค่ะมาคือเก่าซั่นเพราะว่าเพิ่นกระทานคือเก่า น้องงามดูพี่น้อง ขอยอยากเอาพี่ดิเนี่ย
อ๋อนะเออน่ะ
เนาะเธอว่าปะพอไปซ่อมแล้วมันก็งามดอก อีหลีอะ คันเราตัดคอสั้นหลายเราจะบ่ได้กิน นี่เธอว่าจังซี่เอามันยาวแล้วเราก็เอาคอออกเลย นี่งามนี่ น้อยจิ๋วๆนี่งามหมดแต่ขาอ่อนเนี่ยนะ ดูค่ะ จงไว้เพิ่นกับบ่แม่นหน่อไม้ใหญ่เด้อค่ะเพิ่นต้องเป็นหน่อไม้จิ๋วหน่อย หน่อไม้เล็ก
ไปครับ
ไปพี่น้อง งามเนาะนี่ให้งาม ตัวนี้ เนาะตัวนี้ งามเลยค่ะ
หมุนเข้าไปครับพี่น้อง
ตัว งามมาไก่นี่นะ
ไปครับ หมุนอีกแล้วครับพี่น้อง
อยากได้ก็ต้องมุ่น นอนอยู่ในไหนพุ่นล่ะ
เด็กน้อยเด้อ
นอ กันนี่ หมดเลย ไม่เข้ามาละ นอเล็กนอใหญ่ นอหู
ไปครับครับเนาะ
สี่นอค่ะ
มาพี่น้อง
โชคดีแล้วพี่น้อง มีแต่หน่อไม้เลยล้วนๆเลยก่อน แต่ว่ามีแต่นอ เอา เขาจะจังใดกัน
อืม
นอมงามไปสิพี่น้องเดี๋ยวจะมาดูเบิ่งเด้อค่ะ
หนึ่ง หน่องามเพื่อน
งามกันหลายค่ะ น้องไม้น้ำน้องไม้งามแหลกด้วยน้ำไหล
สอง
โอ้ยโอ้ นี่ซุ้มที่ว่าแตกออกไปเนาะงามนี่ ที่ว่าเอาไม่ได้
หน่องามเป็น สาม
งามงาม งาม งาม งาม
นางโคยันมา
งามกับว่ายันแต่ว่าแขนไหลหมดละ
ไป
สี่ห้า
สี่ห้าเนาะพุ่นน่ะ
นอเยอะถึงอีกเถอะ
หอนมาเถอะ
ต้องขึ้นไปหันนะ งามเนาะ
งามหน่อไม้มือ
เกือบน้ำประทันตัวนี่
แต่ใส่ยางไก่ครับ
ใส่ยางไก่เอาพี่น้องคือจะบอกฟังนะค่ะรถกับห้องย่างเนี่ยเนาะเธอเนาะอยู่กันประมาณนั้น4 กิโลป่ะเธอป่ะ
ประมาณสี่นะครับ
4 ถึง 5 กิโลบุละค่ะย่างเอาเด้อค่ะ แล้วก็คืนไปอีก4 กิโล ถ้าใจบ่สูอีกอะอหย่างกันล่ะ มาบ่ได้พี่น้องเพราะว่าย้อนหยังที่ค่ะ ปลาน้ำใหม่มันบ่มีล่ะเฮาก็หย่อนเอาหย่อนเอาพี่น้อง หย่อนเอาหย่อนเอา
เจ๊น่ะ
เกือบมาประทันนี้ เกือบไปแล้วดิ ยังอ่อนอยู่ ไปค่ะไปถึงมันพี่น้อง
นี่พี่น้อง
มีน้อยเดียวเนาะ หอยเข่าไงค่ะ
ไป โอ้หนอนนี่หนอนงามพี่น้อง
งามนะ
ลงนอใหม่พี่น้อง
คุณค่ะคุณนะ
ได้ครับอ๋อเดี๋ยวนอนเนียงมันเนี่ยครับ <laughs> ไปครับพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆครับ ปลาหน่อไม้เขาใหญ่กันอยู่พุ่นโอ้แต่ละก่อแต่ละก่อครับพุ่น มันจะยังไปหาที่ก่อเขียวๆนะครับเห็นไหมครับโอ้ก่อเขียวๆไปพี่น้อง
ก่อนปีที่แล้วงามๆตอนนี้เขาจำได้ปะ
ก่อมาชมมือหอม
เนาะ เนี่ยเขามาแล้วเถอะ
ไป
ถ้าแต่ยังไม่เห็นเนาะเขามาทางนี้กันเลย ตรงนี้ เนาะ งามนะพี่น้องดู งามเนาะ
ไปครับพอแล้วก็ออกครับ
กลายเป็นน้ำไม้นึงเนาะ กันมาทันมือนี่กะเดี๋ยวตาหนึ่ง
นี่พี่น้อง
นะพี่น้อง ดูค่ะถ้าซีเมนต์ของเรา มันมาเอานี่เอาอยู่นี้ ค่ะซีเมนต์ของเรา
โอ้เป็นเอาก้อนนอนในอีกตัว
เป็นคนละทาง โอ้เสียหาน้องใหม่หลายเด้อพี่น้องช่วงเนี่ยค่ะ
ครับ คู่แข่งไรครับ
โอเคดี มวนๆให้พี่น้องเพิ่นมาหาละดีละ
ไปครับ
ลืมมองหลายเนาะ
ไปครับนี่พี่น้องขอน้องใหม่
หาเพียงเลยฮะ
น้องนอนจน
สองนอกมันก็เกิด นี่ไง นี่หนึ่งค่ะ แล้วค่ะ มันจะออกนี่ สอง ตัวน้องงามหอดรถแล้วพี่น้องนะค่ะคนรวมเฮามือนี่ก็ได้ <coughs> นี่ได้หลายเนาะนี่นะเนาะ
ไป
ไม้ของไงแสบไปได้เนี่ยค่ะ มึงน้ำใหม่เฮาค่ะคุณนะ ที่นี่ก็ฝากเป็นกำลังใจนำได้เด้อค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็พาพี่น้องบุกป้าบุล่ะ4-5 กิโลค่ะย่างอ้อมเลยค่ะมือหนาแล้วก็รูปพิกัดเลยล่ะเพราะว่า โซนนี่ก็เป็นหน่อไม้ที่ว่าห้างแต่ว่าเป็นหน่อไม้งามเนาะเธอเนาะ
แม่น
หน่อไม้ก่อใหญ่ก่อเขียวดีอยู่นะค่ะจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจนำได้เด้อค่ะเดี๋ยวพาพี่น้องมานี่แหละหาไปจนกว่าเพิ่นเซาออกพุ่นแหละเนาะเธอเนาะเพราะเป็นรายได้ได้อีกค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะไว้ซ้ำนี่แหละเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ